สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินผลไม้พี่น้อง หมากน้อยหน่า แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง มาจากบ้านเฮานี่ มาจากสุรินทร์พี่น้อง โอ้ย เละแล้วหน่วยนี่ สุรินทร์เด้อจ้าเด้อ โอ้ย ตาตีพีวีแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มีกล้วยพร้อมพี่น้อง กล้วย แล้วก็มีข้าวโพด แต่ของอยู่ของกินพี่น้องเอ้ย หลายโพด มากินนำกันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ พี่น้อง หวานหวานเด้ บักเขียบหนังก็มีพี่น้อง บักเขียบหนัง บักเขียบอิหยังนอ ไทยบ้านเฮานั่นแหมพี่น้อง เพิ่นเก็บมาฝากเนาะจ้า มื้อนี้ก็ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เนาะจ้าเนาะ เอาบักเขียบมาให้กินนำพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ อร่อย อร่อย มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อพี่น้อง มื้อดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ มื้อดี มื้อสิมีโชคมีลาภพี่น้อง มื้อจะมีโชคมีลาภให้พี่น้องมีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มากินบักเขียบพี่น้อง มากินบักเขียบหวานๆ แซ่บๆ นำกัน พันธุ์หนังก็มีพี่น้อง พันธุ์หนัง พันธุ์ไทย ปนกันหลายพันธุ์พี่น้อง มา มาจ้า มาจ้า แซ่บๆ อร่อย อร่อย ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาชมคลิปนี้นะจ้า ขอพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดี ถูกหวยรางวัลที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ มาจ้า มาจ้า มากินนำกันพี่น้อง ผลไม้หลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ